ขอสั่งย้าย
ปราบปรามผู้มีอิทธิพลเยอะไปหน่อยโดนย้ายเลย
ทีนี้ก็ลำบาก
ย้ายลูกย้าย
ย้ายแล้วครับ
ย้ายแล้วครับ
ลุงไม่รู้ไม่รู้
ย้ายแล้วนะครับ
ย้ายแล้วนะครับ
ย้ายแล้วเด้อ
สภาทอล์ค สภาทอล์ค สภาทอล์คทอล์ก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 
ผมจะย้ายไปแฉ
ฉันจะตามไปฟาด
ย้ายแล้วนะครับ
จะไปตึงใส่ท่าไหนอีก
ย้ายไปตรวจสอบ
ย้ายแล้วนะคะ
จะย้ายไปปราบอิทธิพล
ไอเราก็หน้าเหมือนซะด้วยสิ
ถ้ามีเหตุการณ์ที่เราจะต้องไปอยู่ในสถานที่หนึ่งผมไม่เกี่ยวนะครับ
ว้าวุ่นเลย
นะจ๊ะนะจ๊ะ
ดูอภิปรายกันแล้วเราน่าจะอยู่ได้เดือนเดียวนะฮะ
เราหวังว่าน่าจะอยู่ยาวครับ
อุ้ยปะโถ
พบกันที่นี่ทุกคืนวันอาทิตย์ 5 ทุ่ม 3 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง 32